สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคนพี่น้อง ให้พ่อเขากินมันกินบ่เบิดกันเลย
กินรถ กูอยาก
หวานอะไร บ่อยากกะยา
มันกินมันคือกินแต่ใหม่ไปเรื่อยๆแต่เขาเรื่องขนมเรื่องหวานน่ะ กินให้เบิดก็ที่แต่หวานน่ะ
มันบ่เบิดแล้วมันหวาน
อ๋อ
มันหวานแห้ง
กินไปแล้วมันกะเลี่ยนเนาะแม่
อืม
ยายเงือกมักไก่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เออ ปิ้งกินนี่แหละสิปิ้งไปใช้ จังหันเฮากะเละไปเลย ห่อข้าวห่อน้ำกะเละไปเลย
ไปย่อเมียนอีวานน่ะ มันอยู่กินอยู่ เมื่อไรอยากไปจังกิน อันหน้า อันซ่องลุ่มซ่องผิดนะอย่าเอาเขาอันคุ้งนะเด้อเอาสำได้สำหนึ่งน้ำในทงยางมันหย่อยออกมานะ อย่าเอาเขาคุ้ง เอามาหน่อยหนึ่งให้มันใกล้ปากทงยางนั่น หน้ามันหย่อยลงมาพี่ ทงยางมันแข็งนะ
อืม แม่อันนี้ไปอยู่กะติกแล้วมันเปื่อยไปแล้วบ่น้ำแข็ง
ย่างไงไปก่อนบางใหญ่เลย
อืม ถ้ามันบ่มีบอนกะใส่กระปุก
มันจับออกมาให้เรา
เนาะให้กินนี่แหละมันก็ได้ ต้องแนว FC ซื้อให้
ยายมันบอกพอแล้วเราก็ใส่เย็นปูปุกใหญ่ ใส่เขียว
อืม ปิ้งโลด
เบิ่งกล่องให้เด้อ
ล่างเลยแต่ว่านี้
อ่างแล้ว
คือกุ้งก็มีไปพอหัวก็มี
จะล่างแล้วกุ้งนะ ไม่ต้องย่างเขาไปข้างล่างนะ
เออเขาล่างตั้งแต่มือนี่ก็เอาเขาเลย เขามาล่างอีกเลย
เอาบ่วงไม่เลยเขาเย็นตัวนี้ทำโจ๊กใส่ โจ๊กกระซ้ำเด้อ ไม่ได้อาบน้ำคนมือพี่น้องเอ้ยมือ ตั้งแต่เช้ายันค่ำ จุดเก่าตั้งแต่เมื่อคืนนี่เช้ามื้อนี่ บ่เป็นหยัง
อี อืม
เป็นหยัง
มีอยู่เว้ย
เอออย่างนั้นมันมาเขากล่องนำเดี๋ยวเจ้าก็ต้องไปหนังเลย
มานั่งอะไรเนี่ย
ฮะ มันเป็นหยัง
มันกินขนม
อีแม่บ่ได้ขึ้นมานำแล้วเนาะ
ก็บ่แหละสิได้ขึ้นมานี่แหละ ไผไปสิเบิ่งงัวเบิ่งหม้อ
ไป
อีพอ
นัวนัวนะ
ขึ้นมาอย่าง
ตัวเดียว
ขึ้นมาสิไปถิ่มบักเตือ
พอ
สองตัวเลยเนาะสองตัว
ยข้าวเตือยตายอีกล่ะ
เรื่อยใช่เหรอ
เตือย บ้านน้องบึงหั่นแหละ
พ่อนางนี่
อืม
ป้าใช่
ตายอยู่บ้านทั้งคำแหกคำหาด
ถึงว่าเวย
บ่นะมันโตเบอร์พิษโตหาหมู่หั่นแหละ
โทรเบอร์พีชยังเห็ดก็คือซื่อๆเสียดมาเบอร์นำมาขอเบอร์นี่เห็ดคือซื่อ
แม่นเพิ่นได้โทรศัพท์ใหม่บ่
เออ อยากให้ฮู้เพิ่นสิขึ้นมาซื่อๆ ไปจิบ่จักอีพอ
ที่สอรี่ ตัว
ห้ามผักกล้องทำไมคือเนี่ย ตอนนี้กำลังเข้าครัวจีมะเพ็ดพี่น้องจ้า เมื่อนี้เฮาก็มีทั้งปิ้งไก่แล้วก็ ปิ้งนกเออบ่เออบ่แม่นปิ้งกุ้งปิ้งไก่ ตัวได้สุกแล้วก็เอาออกมาใส่กระซ้ำเมี่ยน
มัน
ใส่จานเมี่ยน
ถือไพ่ของในมันถือ
มื้ออื่นนี้พอเช้าซุยสิขึ้นมาพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้มาแหว่หรือบ่เนาะเพิ่นติดรถเขาเจ้าขึ้นมา แบบว่าสิผ่านออกไปซื่อเนาะเพิ่นสิผ่านไปเพิ่นสิไปถิ่มหมู่เพิ่นหมู่เพิ่นเสียชีวิต บ้านหมู่เพิ่นทั้งภาคบ้านบ่าวตายขึ้นไปพุ่นแหละ ทั้งภาคแก่กอกทั้งภาคอะไรขึ้นไปพุ่น บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้มาแหว่หรือบ่เนาะฟังเบิ่งบัดซาซุยคลอดลูกว่าแม่สิได้ขึ้นมาหรือบ่
ตุ้ย
เออ
ใช้ขึ้นหลายค่ะ
อีพ่อ
มึงยังก็บ่เห็นขึ้นบ่ว่าทิ้งเพ่งทิ้งไหนกันบ่
หาสิขึ้นอยู่
น่ะ จะขึ้นนะแม่ ยังอาบน้ำอยู่กับป้าจะไหวบ่
ไปเลยพี่น้อง
โอ้ย ลงมาแล้วให้มันสุกเด้อ แล้ว เราใจห่ออันใด
เออเราสิขึ้นลูกโก
อืม ไก่อะ พอเผากับเผาพอจีกับจี กุ้งนะก็ให้มันสุกให้ลาวนำ
มันบ่สุกให้ได้
จัก กุ้งมันก็สุกอยู่แล้วจะ3-4โต
นี่ดิ
เรากินก่อนงั้นแล้วขึ้น
เอา นี่ตัวนี้ได้แล้ว
เอาใส่จานเนี่ยให้มันสุกสิกะคักได้เห็นว่าเรากินกันเลย
โอ้ยมัน กลายเป็นพยาธิชุหาดแล้วพอดี น่าเห็ดแห่งเหล้าแห่งจีเอาลูก เอาแห่งเผาเอา
ให้เรากินให้เรากินดีๆเนี่ย เราก็อยากแซ่บคือกันได้เราก็ดี ปิ้งไก่นะพี่น้องเอ้ย พังบัดคลอดว่าคุณแม่สิได้ขึ้นมาหรือบ่ บ่ได้ขึ้นมาก็บ่เป็นหยังเนาะระยะทางมันไกลมีแต่พู้นแหละบัดเฮาแข็งแรงจั่งสิเอาหลานลงไปเยี่ยมเพิ่น ใหญ่พู้นแหละหลานใหญ่พู้นแหละ หลานน้อยก็บ่ทันเอาลงไปดอกพี่น้องเอ้ย เพราะเพื่อนเพิ่นใหญ่โพน
ชุกเลยชุกเลย ชุกเลยชุกเลย
พอแล้วอย่าท่าใส่หลายๆมันสินานสุก มีแต่สิคุณพ่อขึ้นมาคันเพิ่นได้มาแวะก็สิเห็นเนาะ ถ้าเพิ่นบ่ได้มาแวะแล้วก็บ่เห็น ใจเฮ็ดสกปรกแห้งหลายแล้วมื้อนี้พู้น น้ำมันหวดไปจั่งใดก็เข้าหม้ออีกข้อยว่าอย่าทาหลายๆ
มาแล้วพี่น้องตอนนี้ กำลังตำแจ่วพี่น้อง
กำลังตำแจ่วพี่น้องเอ้ย เลยบัด
ตอนชุบอะไรนี่
ฮะ
ตอนชุบเอาตัวนั้นก่อน
มันสุกก็พอแล้วซั่น มันพอดีแซ่บก็ให้เราโลด
มา กินน้ำมามา
น้ำมันเป็นครบ
มันถูกว่า
บ่ห้ามถ่ากินน้ำลังเด้อให้พ่อกินก่อนเด้อกุ้งเด้อ
กินน้ำกันเลยมา
ให้พ่อผู้พาเอากินซะก่อน
มา
เอาบ่ต้น
เดี๋ยวมาลูก
เอาบ่ต้น
เดี๋ยวมา โอ้มันต้องอุ่นไว้เดี๋ยวต้องไปเสียบนี่ครับ อุ่นไว้อุ่นกิน เอาไง เอา เอาไหม
ห้ามถ่ากินน้ำลังก็ได้ให้แต่พ่อกินซะก่อนลูก
กินบด ล้างมือ
เอาถ้วยมาพร้อมด้วยล่ะถ้วยกับบ่วงไม่ใช่สิตักแก้วนี่ล่ะ
ลูกหลานรอเลย
พอดีแหละสนะ หน่วยว่ายังเงืองเลยเอือกกินทั้งหัวเลย
คือแพง
<laughs> ยามใดยามนั้น
ตะกี้โลหนึ่ง80 70จ้ะ เดี๋ยวนี้จาก70เป็น
ตกเทิง
กินไว้กินโฮมันแหละ
120,000 130,000
ว่ามันเบิดแล้วคือแพง
มากินบ่ห้ามกับพี่ให้พอกิน
เยอะ
ไปกับท่านทุก
มันห่อนบ่ทันเป็นบ่สมที่
ยัง
เบื่อกินมันเข้ม
เข้ม
ไม่อย่าง
เจ๊มีแต่จางกับจาง คนแต่เกลือใส่
ทันทัน
ยอมยอม
ประชาชนอะไรเป็นหันมาทางนี้นี่
หันไปแล้ว
สบายดีปะลุง
สวัสดีพี่น้องกินข้าวกุ้งน้ำมันเนี่ย แซ่บ แจ่วพริกชุบ
บ่แม่นบักพริกดิบบ่
บ่ได้บอกแข้งกันยำลูก
บ่ห้ามกับแก้กาบอีกที่ห้าม
อืม
อืม
แม่ไปกินลูกต่อ
เอาสวยมันดูนะ
พ่อไม่ได้แกะบ่ เอาพ่อ
โอ้ยแกยังซื้อแพงยัง มันเบิดแล้วเกิน
จนถมเข่งเนาะ
อืม
อาจจะตกใจราคามันหรือว่าราคาสำเก่าแต่สำเก่ายังว่าแพงแล้ว7-80อันนี้แพงแสนกว่าหืม
อืม
กิโลละ200
อยู่ทานนะกิโลละ200แม่เอ้ย
อะไรเงินเต็มกิโลหนึ่ง250 บาท
อืม
260 บาท
กิโลละ250 60 บาท
อืม
คันอยู่ทานนะกิโลละ200
อ้าวต่อที่ไว้ซื้อกินหนังเจ้าวันน่ะ
บ่แล้ว
กินก็บ่หาสิกินหมดนี่
อืม
เฮาก็ยังว่าในตู้เย็นเด้อ
เลย แต่ว่ากินมันเลยมันมาเป็นลูกต่อลูกแตน
เป็นหยัง
มันออกมาจากนั้นมันเป็นลูกต่อลูกแตนคือบุเตะ
ให้มันยิกโลดแหละ
บุเตะแล้วเป็นตอนนั้นแม่กินลูกต่อแล้วฮะ มันด่าผู้นั้นด่าผู้นี้
อ่าอ่าฮะ
กินนั่นจนนั่นนั่นเนาะ
สบายดีพี่น้องกินข้าวนักปลาแซ่บเด้อ มาเด้อ FC ทุกๆคนเนาะบ่ว่าฝั่งลาวฝั่งไทยประเทศต่างๆเนาะ ที่มาส้มแม่ใหญ่เงิงเนาะมากินน้ำกันแซ่บๆลูกต่อก็มีกุ้งก็มี
ลูกต่อ เรื่องพักอีข้ามเขายังเก่าไป
ลูกสาวลูกชายก็มากินน้ำกันเด้ออยู่ตั้งเมืองนอกก็
<laughs> กินข้าวลูกเน้นข้าว
วะ
มันจะใหญ่ไว้
กินข้าวนี่ลูกล่ะ กินข้าวนี่เล่นกับตอน
พ่อใหญ่พามเพิ่นอยากให้เน้นข้าวพี่น้องเอ้ยบ่อยากให้เน้นแนวกินปานใด
อืม
มันมาอยู่นำแม่มันน่ะมันมีแต่กินแนวกินดีดอก
มันจะจอย
ข้าวมันก็บ่ใส่มันละหัวโป้ก้นขี้รีบ มาพี่แหละพ่อใหญ่พามเราอยากให้เน้นกินข้าวพี่น้องเอ้ยอันเห็นคุ้มกินข้าวกินน้ำนะ
<laughs>
ห้าแล้วพี่น้องก็จะหันตุ้ย
เราอยากให้มันตุ้ยยามใดก็ยังส่ำเก่าเราอะบ่แม่นว่าฮ้ายพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ
ลูกหลานน่ะเราสอนคุคนเรื่องแนวกินน่ะเราให้ยอมแนวกินให้ยอมให้ใส่ข้าวหลายๆมันจังอ้วนเราอะ
กินน้ำบ่
บ่แม่นสิเป็นแต่น้องอีสาวซุยตะกี้ก็คือกัน
เอามาเผื่อแม่เด้อตกมาน่ะ ตกน้ำอ่ะ
แล้วก็แบ่งให้ตอนไก่ตอนหนึ่งกินมันอิ่มกินแต่ข้าวมันจังอ้วนเฮ็ดบ่จังตัวใหญ่ <laughs> บ่แม่นว่าเราฮ้ายบ่แม่นว่าเราอันนั้นดอก บางคนก็สิบ่เข้าใจหั้นนะพี่น้อง บัดเมื่ออยู่พุ่นแบบว่ามันตามใจมันกินแต่ดีดอก มันบ่ได้ใส่ข้าวเด้มันก็กินดีดอกง่วมหมดแล้วนี่
อืม
เออมันบ่ได้ใส่ได้เผยกินง่วมๆดีดอกหมดแล้วจะล้น แต่ว่ามาอยู่พี่แต่เจ้าคุ้มได้ก็ดีคือกันนะมันอ้วน เห็นบ่มาแล้วเบ่งโลดพี่น้อง มาแล้วเบ่งอึ้งลึงขึ้นโลด
เมื่อนางพักก่อนเนื้ออุปุนะ อาว่าล่าว่าให้ข้าช่องของมือนี่ก็อีเออ
เออ
ลูกสาวหนู
เออมันเห็นบ่อ้วนอึ้งลึง
ร้านสาวหนู อืม
คำขาวนี่ของกินน่ะใส่น้อยหนึ่ง
อืม
มึงเห็นเรียกกินจัง
<laughs>
คือจะเข้า
แนวกินไปมาตกถ่ายน้ำหลัง
อืม นอนเล่น
มาเฮ้ยคือบ่คีบกุ้งค้างนำ
น่ะ เอาไปยังกี่ผู้คนนางมันว่าเอา
โอ้ ว่ามันจะไปจ่ายเนี่ย
โอ้
ระบบใส
<laughs>
เอาไปไปใส่ที่
รอเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยบางทีก็
เนาะง่ายมาก
ขา เพิ่นกลับเมื่อบางทีสิไปลัดอีพ่อบ่จัก
อืม
คันบางทีก็บ่ได้ไปเนาะคันเพิ่นมาแว่แล้วก็แว่เพิ่นบ่มาแว่บางทีก็ไปลัดบางทีก็บ่ได้ไปขึ้นมาก็ขึ้นมากะทันหันดอกกลางคืนแน่เนอนขึ้นมานี่ ขึ้นมามื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ยขึ้นมาเมียนศพเมียนคาบหมู่เพิ่น
อืม
เสียชีวิต อ้าวสบายดีจ้ะพี่น้อง